เดี๋ยวนะนี่ไงอันนี้ก็ ตำรวจพาไปไหนก็ไม่รู้ อ้าวตายตาย ตายตาย ยิงอะไรกันวะ อ๋อข้างบนใช่ไหม ไปดิ เห็นแล้วเห็นแล้วเห็นแล้ว เห็นแล้ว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  น่าอยู่ข้างหลัง มาร์กจุดได้ไหม อดพาประชาชนไปเลยเราต้องปะทะกันก่อน ตอนนี้เราปะทะกลุ่มเอาวะไปไป เป็นไงเป็นกัน คอมผมอาจจะกระตุกหน่อยนะคอมผมกระโปง ไม่ได้เป็นที่เซิร์ฟนะ ไม่รู้ว่ากูยิงส่งแล้วตอนเนี้ย มา ล่วงแล้วมั้ง ตายแล้วใช่ไหมฮะ ก็ตายเว้ย ยิงตายว่ะ โอ้โห รถเมล์เรานี่แม่งใช้ได้จริงๆเลย ไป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  ใครมันยิงวะ <laughs> แถวนี้เมืองเถื่อนนะ ไอ้นี่แม่งก็ปั่นทุกวันเลยนะได้ข่าวเนี่ย ไหวเหรอ คิดว่ารถเมล์เป็นออฟโรดหรือไงวะ <laughs> ไอ้เหี้ยไอ้เหี้ย
ยังโสดใช่ไหมผมอาจไม่หล่อไม่รวยเหมือนใครแต่ว่าหัวใจผมพร้อมจะยกให้คุณเดี๋ยวเราไปกินข้าวแล้วไปต่อที่ฟังกี้ถ้าจะให้ดีไปต่อที่เซฟเฮาเพราะว่าคืนนี้ทำความรู้จักกันยาวๆอยู่ด้วยกันจนเช้าคุยกันให้ถึงใจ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  Yes แน่นอนคนนี้ yes แน่นอนเธอขาวมันนี่อ่อนสว่างสวัยมันสีนอนโอ้แม่บางอ่อนอยากเอาเธอมานุนนอน yes แน่นอนคนนี้ yes แน่นอน yes แน่นอนคนนี้ yes แน่นอน yes แน่นอนคนนี้ yes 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 แน่นอนคนนี้ yes แน่นอน yes แน่นอนคนนี้ yes แน่นอน yes แน่นอนคนนี้ yes แน่นอน yes แน่นอนคนนี้ yes yes เห็นเธอเดินมาเดินเที่ยวคนเดียวแต่งตัวสวยเชียวแบบนี้สิถูกใจ เดินมาเดินเที่ยวคนเดียวแต่งตัวสวยเชียวแบบนี้สิถูกใจเห็นเธอเดินมาเดินเที่ยวคนเดียวใส่เสื้อสายเดียวแบบนี้สิถูกใจ เธอเดินมาเดินเที่ยวคนเดียวใส่เสื้อสายเดียวแบบนี้สิถูกใจ Yes แน่นอนคนนี้ yes แน่นอนเธอขาวมันนี่อ่อนสว่างสวัยมันสีนอนโอ้แม่บางอ่อนอยากเอาเธอมานุนนอน yes แน่นอนคนนี้ yes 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 แน่นอนคนนี้ yes แน่นอนเหมือนเธอจะง่วงนอนมามามาพักผ่อนเข้าเว็บอยู่พอดู reference ก่อนปิดไฟห้องนอนคนนี้ yes yes Oh yes, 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 yes.
พอไอ้เหี้ย